เขตอากาศสุดท้ายครับคือเขตอากาศแบบที่สูงครับ มันก็คือยิ่งสูงยิ่งหนาวใช่ไหมครับ ในชั้น บรรยากาศโทรโพสเฟียร์เนี่ยธรรมชาติของมันก็คือว่ายิ่งสูงขึ้นไปปุ๊บเนี่ยความกดอากาศจะยิ่งเป็นไง ลดลงมาขณะเดียวกันอุณหภูมิก็ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งกฎของมันคือ หนึ่ง กิโลเมตรนะหรือ หนึ่งพัน เมตรที่สูงขึ้นไป อุณหภูมิจะลดลง หกจุดสี่ องศาเซลเซียส อันนั้นขึ้นไป สอง กิโลก็เป็น สิบสองจุดแปด ลบอุณหภูมิจากฐานเขาขึ้นไปเลยครับอืมถ้าเกิดภูเขาลูกนี้อยู่ในเขตร้อนคิดภาพนะ อยู่ในเขตร้อนถามว่ามีไหมภูเขาเขตร้อนที่สูงมากๆมีครับเทือกเขาคีรีมันจาโรที่แอฟริกา ตรงตีนเขาของเทือกเขาคีรีมันจาโรก็จะเจอป่าดิบเห็นไหมก็คือเขตร้อนชื้นนั่นเองใช่ไหมก็จะเป็นป่าดิบ ขึ้นไปฝนเริ่มน้อยก็จะเป็นป่าโปร่งมีหญ้าแซมแทรก ขึ้นไปอีกเริ่มเริ่มอุ่นขึ้นจะเป็นป่าผลัดใบ ขึ้นไปอีกปุ๊บจะเจอต้นสนด้วย แต่ยังเป็นต้นสนแบบผสมกับผลัดใบก็เลยเรียกว่าป่าผสม ขึ้นไปอีกก็หนาวไปแล้วก็กลายเป็นสนล้วนๆใช่ไหมครับ ขึ้นไปอีกก็จะมีแต่หิมะ อาจจะเป็นทุ่งน้ำแข็งมอสไลเคนเหมือนที่เรียกว่าทุนด้าตะกี้ก็ได้ เห็นไหมอ่าเห็นไหมซึ่งจริงๆโดยทั่วไปแล้วถ้าเกิดเป็นภูเขาเขตร้อนเนี่ยนะครับ กว่าเราจะเจอหิมะเนี่ยต้องขึ้นไปสูงมากๆเลย ประมาณ ห้าพัน เมตร ก็คือประมาณ ห้า กิโลเมตรอ่ะ เราก็จะเจอเขาใช่ไหมดังนั้นเอาใหม่ ลองดูรูปนี้ซิ รูปนี้มารูปนี้ นี่ เห็นว่าสมมติว่าถ้าเรามีภูเขาอยู่สามลูกนะ สามลูก ลูกนี้อยู่ในเขตร้อน อันนี้เขตอุ่นและเขตหนาว เขตภูเขาลูกไหนที่จะเจอหิมะก่อนเพื่อน คำตอบคือเขตหนาว ขึ้นปุ๊บเจอปั๊บเลย เพราะว่าอากาศมันเย็นไง หิมะก็เจอตั้งแต่ฐานเขาใช่ไหม เขตอุ่นต้องขึ้นไปสักพักหนึ่งให้อุณหภูมิเริ่มลดลอยนะฮะ ส่วนเขตร้อนต้องขึ้นไปไกลมากๆเลยนี่ เพราะว่าอุณหภูมิยังร้อนมากใช่ไหมต้องสูงสุดๆเลย ซึ่งเผลอๆเดี๋ยวนี้เนี่ยภูเขาเขตร้อนเนี่ยก็จะไม่เหลือหิมะแล้วนะ อย่างคิริมันจาโรเนี่ยหิมะก็จะหายไปมากนะครับ ไอ้เจ้าเส้นที่ปรากฏตรงนี้เนี่ยชึบชึบชึบที่พบหิมะเนี่ยนะเขาเรียกว่าเส้น snow line หรือเส้นหิมะถาวรอ่า คราวนี้ขณะเดียวกันเนี่ยภูเขาก็มีผลต่ออุณหภูมิและพืชพันธุ์นะ ถ้าเกิดแสงอาทิตย์ส่องมาทางนี้ ส่องมาทางนี้เห็นไหม ซีกที่โดนแสงอาทิตย์เนี่ยจะเห็นว่าต้นไม้ขึ้นเยอะมาก เพราะว่าพืชพันธุ์ธรรมชาติเนี่ยก็จะเติบโตได้ดีเมื่อได้รับแสงอาทิตย์ใช่ไหม ฝั่งนี้เขาเรียกฝั่ง adret คือฝั่งที่แบบโอ้ต้นไม้ขึ้นแน่นมากๆเลยเห็นไหมฮะ แต่ในอีกซีกหนึ่งตรงนี้เห็นไหมซีกนี้ก็จะไม่โดนแสงอ่ะ ซีกนี้เรียก ubac นะฮะเพราะฉะนั้นฝั่งนี้เนี่ยต้นไม้พืชพันธุ์ธรรมชาติเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นเป็นเป็นป่า มันจะเป็นทุ่งหญ้าแทน อืม ก็จะเป็นจุดเด่น ดังนั้นเนี่ย ภูเขาเนี่ย ก็ต้องดูอีกนะ ว่าฝั่งไหนจะเป็น adret ฝั่งไหนจะเป็น ubac สมมติดูรูปตรงนี้ครับสมมตินี่คือลูกโลกครับปกติดวงอาทิตย์เนี่ยจะส่องแสงตั้งฉากที่เส้นศูนย์สูตรชึบใช่ไหมงั้นถ้าเกิดตอนนี้มีภูเขาอยู่สองลูก นี่ลูกกอไก่กับลูกขอไข่เห็นเปล่าลองดูรูปกอไก่ครับอ่าลาดเขาลาดเขาฝั่งไหนของกอไก่จะโดนแสงอาทิตย์มากที่สุดคำตอบคือทางทิศใต้เห็นไหมเพราะว่าดวงอาทิตย์ผ่านเนี่ยดวงอาทิตย์มันจะส่องแสงตั้งฉากที่เส้นศูนย์สูตรดังนั้นพอแสงอาทิตย์ผ่านมาตรงนี้ปุ๊บเห็นไหม โซนที่โดนรัศมีแสงอาทิตย์เป็นไงก็จะเป็นพวกซีกด้านล่างลาดเขาทางด้านใต้ในทางตรงข้าม ภูเขาขอไข่อยู่ในซีกโลกใต้เนี่ยเป็นไงครับลาดเขาด้านที่โดนแสงอาทิตย์มากๆก็คือลาดเขาทางด้านเหนือนั่นเองครับเห็นไหม อ่า ฉะนั้นมันก็จะมีผลต่อปริมาณความร้อนอุณหภูมิความชื้นที่ได้รับเช่นกันครับ อย่างในรูปนี้ครับจะเห็นว่าฝั่งลาดเขาฝั่งเนี้ยฝั่งตะวันตกเนี่ยฝั่งเนี้ยเห็นว่า นี่ต้นไม้ขึ้นแน่นมากเลยนะฝั่งซ้ายใช่ไหมเพราะว่าแสงเนี่ย เข้ามาโดนตรงนี้ชึ่งชึ่งชึ่งเห็นไหม ฝั่งนี้ก็เลยเป็นไงครับเต็มไปด้วย ป่าไม้ที่ขึ้นแน่นไปหมดเลยใช่ไหม ฝั่งนี้เขาจะเรียกว่า Adret ส่วนฝั่งนี้ก็เรียกว่า Uberg นะครับก็จะเห็นว่ามีความแห้งเห็นไหมต้นไม้ก็จะมีน้อยมากๆเลยครับ